มาแล้ว
พี่ป้าก็วันที่แก work ก็ดิ
stream ของจริงแล้วมาแล้ว
แกก็ต้องเซ็นวันที่แก work
เอาแล้วกูเซ็นหมดแล้วเนี่ย
แกเซ็นทุกวันเลยเหรอ
เออ
แก work ทุกวัน
แกอะ
ไม่ก็เซ็นตามที่เราอยู่ไง เออ แกไปขอพี่นุ้ยใหม่เลย
นี่อะไรวะเนี่ย
เอ้ยคนนี้ว่ะเซ็นอยู่เดือนที่แล้วนี่เอาอีกแล้วว่ะ
ไม่ได้เซ็นทุกวันเรา
เอ้า
ครับ
กูมีเพื่อนแล้ว
ไม่ใช่ค่ะเซ็นวันที่เราหยุดไงอย่างเดียวค่ะพี่โรสพี่หยุดวันไหนพี่ดูปฏิทินที่พี่หยุดพี่หยุดนะคะ work อะ
อืม
ก็ก็ตามที่เราหยุดไงสมมติว่า work แกหยุดทุกวันเลยเหรอยู ไปขอพี่นุ้ยใหม่เลย
บอกแล้วให้ทำตัวอย่างมาหนึ่งใบ แล้วลืม เอาปริ้นออกมาไม่ออกอีกเอา สั่งแล้วนะสั่งแล้วนะ
พี่ปริ้นเผื่อไว้เลยพี่นุ้ยน่าจะมีคนกินอยู่อะ
กูก็ขยันนะ
ปริ้นแล้วนะ นี่เอ๊ะ นี่แล้วนะ
อินโดดิวไฟเซอร์ได้ห้าสิบล้านโดส
เอาหนูมา
อะไรพี่นุ้ย
อืม เบื่อว่าเซ็นผิดอีกนะอีกรอบนะ
พี่บีมเริ่มเซ็นอะไร
ฮะ
ไม่ไม่รวมกับวันที่เราแลกชาวบ้านใช่ไหมเอาตามเซตที่เราได้ใช่ไหมอุ้ย
เออก็ไม่ต้องรวมวันที่
ใจเย็น
ไอ้แซกขยับมามาติดพี่เขาขยับมาด้านนี้
แกหยุดวันไหนแกก็เซ็นวัน
กูจะออกจากเก้าอี้ไม่ได้
ออกไม่ได้ไม่ไอ้นี่มันติดกับตรงนั้นไง
นี่นี่นี่ตรงนี้ก็ได้นี่ตรงนี้ตรงนี้วันนี้ตรงนี้
เอาของใครอีกไหมเดี๋ยวส่งฉันไปอีก
พี่ออกมาเลยนุ้ยร้อยค่ะ
พี่แจ๊คมาเล่นตรงนี้
หนูขยับมาอีกลูก
กลัวมาเผื่อเพื่อน
ไม่ไม่เก้าอี้เก้าอี้
เดี๋ยวเขาออกมาไม่ได้
มันที่นั่นดี
อย่าให้รู้นะว่าเป็นคนผิด
อ่ะขยับมา
ครับ
ไหนมานั่งนี่
บอกกูผิดบอกว่า
นั่งนี่ลูก
คนเอาแต่หนึ่งคน
จังเลย
แค่ขยับมาเออมานั่งตรงนั้นลูก
เอา
ได้ยินเสียงพี่นุ้ยปิ๊งยัง
แต่ก็หรอ
เอาเดี๋ยวของหนูนะคะของหนูอย่าเล่นของพี่เอาของพี่ไปตั้ง
จริงๆนะ
ปิ้นเผื่อมาแล้วเนี่ย
สรุปเราทำอะไรพี่นุ้ยพี่บีมหนึ่งทำไหม
ให้วันวันนี้วันนี้พื้นที่ตรงนี้ก็ว่างนะ นี่ก็นั่งได้นะ
แกเซตเดียวกับฉันถูกไหม หนึ่งทำไหม
เนี่ย
มันไม่นั่งเลยจะไปนั่งข้างในนั้นไหม
แกเซ็นยังเนี้ย
ข้างในช็อกนั่นน่ะกับน้องอ่ะไป
เห็นไหมมึงดูคน
ไปไหม
ต้อง
เครียด
ตรงนี้ว่างนะเพราะว่า
ซอกงูอยู่
เก่งแหละ
พี่เขาไม่มาลูก
พี่เขาไม่มาวันนี้พี่เขาหยุด
แกหนึ่งทำไหม
นั่งได้นั่นหนิงฉีดแอลกอฮอล์เช็ดแล้วเมื่อเช้าฆ่าเชื้อเผื่อเด็กๆจะมานั่ง
มึงก็เปลี่ยนกับชาวบ้านเขาจนกูไม่รู้เหมือนกันว่ากูทำเมื่อไหร่
ปฏิทินฉันไม่ผิด
ไปนั่งไป
นั่งไหม
ไง
ไป
เดี๋ยวนั่นหนิงเอาเอานี่ออก
โห
เอานี่ออกแล้วก็เอานี่มา
stream
เออจะได้แบบมีพื้นที่ไม่ต้องไม่ต้องติดกับทางเดิน
หนึ่งเราทำอีอ้วน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
หนึ่งทำสองหยุดใช่ไหมหลังจากนั้นก็สลับเลยถูกไหม
สวัสดีน้อง
เออแล้วก็ศุกร์เราก็
เดี๋ยวแบบนี้ดีกว่า
ๆพี่พี่
เอาเก้าอี้ออก
ดูไว้ จำแล้วนำไปใช้
น้องจะได้นั่ง
แต่วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับไปละ
น้องจะได้นั่งดูของน้องด้วยไง